และวันนี้เรากำลังจะไปแข่งขัน beyblade ที่ภูเก็ตอีกครั้ง สนามที่เราเคยได้ที่1รางวัลคนเหงา เราจะได้รางวัลอีกไหมน้องๆคิดว่าพี่หลงจะทำได้ไหม ถ้าทำได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้บอกเลยว่ากดฟรีไม่เสียตังค์เพราะเรากำลังจะมุ่งเป้าไปที่1ล้าน Subscribe มาดูกันว่าพี่หลงเอาตัวไหนไปบ้าง พร้อมกระเป๋าอันเดิม บอกเลยว่าของจุใจมากนะ นี่ เอาคอมมิลาดมาด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้เล่นนะเพราะว่ามัน burst ง่ายมาก นี่ ฉลามลูกรักนะ วันนี้ไม่ได้เอาไปเล่นนะทุกคน นี่มีฉลามม่วงด้วย ก็ไม่ได้เอาไปเล่นเหมือนกัน นี่เลย ที่เราเอาไปเล่นอยู่ในเซตนี้นะ นั่นก็คือนี่เลย เจ้าหมาป่านะทุกคน Silver Wolf 960 Free Ball Shark Scale 360 โลลัส วิสาหลอด 160 เท็กซ่า เป็น combo ที่เขาขนานนามว่ามันค่อนข้างดี แต่มาดูกันว่ามันจะดีจริงๆไหม แต่สุดท้ายแล้วนะ ผลมันก็อยู่ที่คน shoot ด้วยว่าจะ shoot แรงแค่ไหน มุมองศาถูกต้องไหม เข้ามุมถูกไหม มาดูกันว่าเราจะคว้าแชมป์ได้หรือเปล่ากับงานนี้ งานแข่งขัน beyblade ของ #Toy จังหวัดภูเก็ตนะคะ จัดรอบนี้จัดที่โรบินสันถลางเนาะตรงอนุสาวรีย์เนาะ ไกลหน่อย เดี๋ยวเราไปกันไม่รู้จะไปสายไหม หรือว่าจะไปทันไหม ฝากเป็นกำลังใจด้วย ไปดูกันว่าพี่หลงจะชนะไหมเนี่ยรอบนี้และแอบเซอร์ไพรส์นะ ถ้าคลิปนี้ปล่อยไป เพลงพี่หลงอาจจะลงแล้วก็ได้ เฮ้ย น้องๆยังไม่รู้เหรอว่าพี่หลงจะลงเพลง <laughs> อาจจะได้เห็นเพลงกันเรียบร้อยแล้วทุกคน เพราะงั้นเดี๋ยวพี่หลงขอไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไปแข่งขันก่อน ใครว่าพี่หลงชนะพิมพ์1หน่อย และถ้าใครบอกว่าพี่หลงไม่ชนะอีกแล้วแพ้แต่รอบแรกพิมพ์2มาเลย อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนคิดว่าพี่หลงจะชนะหรือแพ้ ไปดูกันที่สนามแข่งเลยไปสายแล้วนะทุกคน ตอนนี้พี่หลงพาแม่กับน้องชายมาเป็นเพื่อนด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่หลงจะได้แชมป์ไหมถึงแล้ว แต่ว่าสายแล้ว รีบไปกัน คุณแม่วันนี้แพ้หรือชนะ ชนะ แม่พี่บอกชนะแล้วต้องรอดูแล้วแหละ
J19 ต้นกล้าสนาม2ครับผม J18 ยูฟ่า02 เจอกับ J19 ต้นกล้าครับที่สนาม2ครับผม
มาถึงก็มาเจอน้องๆก่อนเลยนะคะ ทักทายกันไปแจกสติกเกอร์ถ่ายรูปกันก่อน โอ้โห บอกเลยว่าเขินมากๆ
โก
พี่ชอบแต่แล้ววันนี้
02 ครับ J03 โก02แพ้เพื่อแล้วนะเมื่อกี้
เอามาทำไม ของใครคะ
ที่สนามนะ
ที่ผมมา
อ๋อ ใช่ดูจำได้แล้วที่เซีย
ใช่ที่เสีย
อ๋อ น้องคนนี้เหรอ
คุณพ่อโปรดเชียร์ระยะห่างด้วยนะครับมีการ
โอเค
ได้ครับ
ไม่มีการเดียวไม่มีการเดียวผู้แข่งนะครับ
ตอนนี้ก็โดนน้องๆลุมขอสติกเกอร์นะคะ บอกเลยว่ามันเหมือนเป็นธรรมเนียมในการเจอกันไปแล้ว
พี่มีคอกมิลาดสีชมพูยัง
มีแล้ว
พี่มีสีอะไรบ้าง
มีแค่สีเดียว ทำไมจะอวดเหรอ
ขอดู combo พี่หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
พี่โคตรยอด
ถ้าผมไม่ได้พี่วันนั้น ผมก็ไม่ได้เดินสายแข่งวันนี้
ไม่เอาไม่เป็นไร แก
แล้วที่เซอร์ไพรส์น้องเกมนะคะ ให้ beyblade หง เพราะว่าหงเคยแนะนำเขาตอนแรก ๆ เข้าวงการนะคะ
เดี๋ยวก็ร้องอีก
นะครับที่สนาม3 มีการยกมือขอขมา
เดี๋ยวพี่ก็ร้องอีก
บอกเลยว่าวงการนี้มิตรภาพสำคัญมากๆเลยค่ะ แล้วทุกคนที่เข้ามาเล่นวงการ beyblade นะคะ น่ารักมากๆเลย ดูอย่างน้องเกมนะคะ ก็คือจริงๆเกรงใจมากไม่อยากให้น้องเอาอะไรมาให้เลยนะ แต่แบบขอบคุณมากนะ
เต็กซุน02 เจอกับเต็ง102ที่สนาม P01 สามมิตรเปลวเพลิงเจอ
ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ย
อันนี้ทำอันนี้พ่อช่วยทำ
ทำเองไหม โอ้ยน่ารักจังเลย ไหนแล้วใส่ให้พี่ดูหน่อยใส่ให้พี่ดูหน่อยโอ้
เบี้ยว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 
น่ารัก
พี่ผมมีเสื้อของพี่อยู่ที่บ้านด้วย
จริงเหรอ
เดี๋ยวผมค่อยไปก๊อปกันอีกทีนึง
เสื้อของใครอ่ะ
ที
อะไรนะครับ
เสื้อของใคร
ตอนนี้
เสื้อของพี่หลงครับ
พี่ไม่ได้ทำเสื้อ
ฮะ
จริงพี่ไม่ได้ทำเสื้อ
เอ้าไม่ต้องซื้อมาทำไมวะจริงเหรอ
ถ่ายรูปส่งมาให้พี่ดูด้วย
สองที่สาม
น้องให้เซ็นหมวกด้วย
ไม่เหมือนใครไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครแต่มันน่ารักมากเลยนะครับแล้วบอกคุณพ่อด้วยว่าน่ารักมาก
ถ่ายรูปครับผมปุ๊บเขาดาวแล้วนะครับ
บอกคุณพ่อด้วยว่าน่ารักมากๆ
ถ่ายรูปตรงนี้ อย่าลืมมาดูคลิปนะครับอย่าลืมกดใจกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ subscribe นะครับกด subscribe ด้วยนะครับ ผมจะรอดูพี่แข่งผมจะรอพี่ชิงผมจะได้ออกช่องแล้วจะได้ออกช่องแล้วผมชอบดูคลิปพี่มากเลยติดตามพี่ทุกคลิปเลย
จัดไป ขอบคุณครับขอบคุณครับเกล4 แต้มเหรอ แพ้กันเหรอ
อุ้ยเป็นสี่ทุกวันโห
เฮ้ย
และใช่ทุกคนพี่หลงแพ้อีกแล้ว แพ้ตลอดกาลแพ้ตลอดไป เอาแล้วทุกคนถึงเวลาที่พี่หลงได้เฉิดฉายแล้วถึงเวลาแข่งแล้ว แล้วคู่แข่งพี่หลงคือน้องเกมที่เพิ่งให้คอกวิลาพี่มา Oh my god
โอเคครับ Ready set ครับ 3 2 1 go
โอ้ยแอโร่เลยเว้ย
สนาม2ครับ
เอ้ย เอ้ย
P51ครับสนาม4ครับ กับ
เข้าใจคำว่าเข้าถึงแล้วอ่ะเข้าใจคำว่าเข้าถึงเพราะมีแอโร่อ่ะ
ซิวโว
ขอบคุณครับ
ฟินฟินิตโจเบโจเบ
เอ้ ย
combo นะ Ready set 3 2 1 go shoot นี่ท่าเขา
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเสียหนึ่งแต้ม
โอเค1-1 third bey ครับโจเบโจเบ
ไป
แทบจะ combo เดียวกันเลยนะ
โอ้ยแค่เปลี่ยนสีเองอ่ะ
โอเคครับ ready set ครับ 3 2 1 go shoot เอ้ย
เฮ้ย แอบอ่อนข้อปะเนี่ย แอบอ่อนข้อแล้ว โหระดับแชมป์แอบอ่อนข้อ
โอเคครับ
โอ
ล็อตเห้ลืองครับ โอเคครับเรียงเบใหม่เลยครับ
นะครับตอนนี้คู่พี่ฮะหลงนะครับสกอร์อยู่ที่ 2-1 ชาร์กสเกลลงไปทั้งคู่นะฮะ
2 1 go shoot
เกมจ้าตีมาเส้นพี่ฮะหลงยังเหนียวอยู่ตีเข้าพี่ฮะหลงตีกลับพี่ฮะหลงขึ้นไปต่อขึ้นหลายตีที่โอ้ยังยืนอยู่ได้ ลงมาตีตรงนี้ไหมทำไปทำมาพี่ฮะหลงหัวหนักแล้วนะฮะ2-2นะครับพี่ฮะหลงกับเกมครับ
เอาละครับตอนนี้ที่สนามสองเป็นการส่งในหน้าคุณนะครับผม เริ่มจากเพื่อนเจอเพื่อนนะฮะ
Ready set ครับ
โอ้ย
ครับไม่กล้าสิ่งไม่กล้าฝันนะครับรายงานที่หน้าบิวตี้เจอได้เลย
3 2 1 go shoot
ลงมาแล้วพี่หลงเล่นซิลเวอร์วูฟนะครับเจอกับเกมนะครับเป็นวิสาล็อตนะครับ
ครับ K09 K01
จดจดจ้องจ้องกันนะฮะเปาะแปะเปาะแปะกันนะครับ
P37 A01 ครับผม
จ้องจ้องกันอยู่ เกมก็พยายามตีกันนะครับพี่หลงก็กำลังยึดตรงกลาง
K09 เต็น01นะครับ
ตีกันไปนะฮะตอนนี้ดูว่าฝ่ายไหนนะครับว่าจะเป็น
K09 เต็น01 ครับเจอกับ P37 A นะครับ01ครับผมที่สนาม2ครับ
วินเนอร์ไปนั่งรอ
เฮ้ยเอาได้ไหมเนี่ย
เอาแล้ว <laughs> โอ้
K34 ครับ
โอเค โอเค
ที่สาม
โอเคครับ Ready set 3 2 1 go shoot โอเค
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ซิ่งเกิน
มันจะซ้ำรอยเดิมไหมเนี่ย อุ้ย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  ว้า เกือบไปแล้ว
สลับคะแนนไปมาเหรอ
โอ้ย
เกมนานแท้
ครับโอเค 3-3 เนาะ
อย่างได้นะครับตะโกนได้นะครับ
โชเบโชเบโอเค
โดนกดดันเลยนะครับเกมกองเชียร์เพื่อนผมเยอะเหลือเกิน
Ready set ครับ 3 2 1 go shoot โอเค
ลงไปแล้วครับซิลเวอร์วูฟกับชาร์ตเกล ชาร์ตเกลยังไม่ขึ้นลายที ขึ้นไปแล้วตีไหม เอาเชียร์หน่อยเอาเชียร์หน่อยเร็ว
P39 9 เพิ่มทรัพย์เจอกับ
ชนะหรือเปล่า
P23 ตามมาครับสนาม 4ครับผม
เฮ้ยไม่แน่ว่ะ เขาเซอยู่นะ เฮ้ยก็ไม่แน่ว่ะ
อย่า อย่าอยู่ใกล้กัน
อ้าวอ้าว
เอ้ย หนีหนีหนีโอ้ยหัวเซแล้วเซแล้ว โอ้ยไม่รอดแล้ว
P39 เพิ่ม
เก่งมา
เกมชนะครับ
ก ยิ้มไว้ยิ้มเลยยิ้มเลยเย้
ผมได้ออกคลิปนะ
ได้ ยิ้มอ่ะ
อย่าลืมกดพี่เอาพี่อาหลงนะครับ
ขอบคุณคร
กดัไลค์กดแชร์กด
บ
subscribe และกด
ได้เลยเรียบร้อยแล้วนะคะพี่หลงกลับแล้วนะทุกคนขอโทษด้วยถ้าไม่ได้บอกลาใครนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพาแม่กลับบ้านและพาน้องชายกลับบ้านเดี๋ยวไปกินข้าวกันยังไม่ได้กินข้าวเลยก็ขอบคุณทุกคนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กระดิ่ง
subscribe นะคะแล้วถ้าใครอยู่ในคลิปนี้คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ